เคยมีเพื่อนๆหลายคนนะเคยบอกกับพี่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถลงทุนในหุ้นได้หรอกเพราะเขาเนี่ยไม่ได้เรียนการเงินมาไม่ได้จบการเงินมาเลยนะจะลงทุนในหุ้นได้ยังไงนะแต่ความเป็นจริงแล้วนะความเข้าใจข้อนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง จริงๆแล้วพี่มีเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะเรื่องนี้นะเป็นการทดลองนะของที่อเมริกาเขานะก็มีการที่จัดเนี่ยคนกับลิงเนี่ยมาทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกเนี่ยเป็นลิงชิมแปนซีนะหรือที่บ้านเราจะเรียกว่าลิงชิมแกงฟรีนั่นเองนะกลุ่มที่สองเนี่ยก็คือเด็กเนี่ยสี่ถึงหกขวบนะแล้วกลุ่มที่สามนะก็คือคนทำงานประจำนะคนคนทำงานแล้วอ่ะอายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่าประมาณนี้นะครับ และให้คนสามกลุ่มนี้นะครับเลือกหุ้นซึ่งแน่นอนที่สุดว่าลิงเนี่ยไม่รู้จักหุ้นมันก็ได้แค่จิ้มมั่วๆไปนะส่วนเด็กอนุบาลก็เลือกหุ้นของเขาไปนะแล้วก็ดูซิว่าผ่านไปสิบห้าปียี่สิบปีเนี่ยผลลัพธ์หรือผลตอบแทนจะเป็นยังไงนะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าสนใจมาก โดยที่กลุ่มของผู้ใหญ่เนี่ยนะที่มีความคิดความอ่านนะมีประสบการณ์มีความรู้มากมายแล้วเนี่ยกลับเลือกหุ้น แล้วก็ได้ผลตอบแทนเนี่ยต่ำที่สุดได้รับผลตอบแทนเพียงแค่ปีละ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะบางคนก็ขาดทุนด้วยนะแต่ในขณะที่ลิงนะชิมแปนซีซึ่งเขาเนี่ย ไม่รู้จักหุ้นเลือกหุ้นไม่เป็นนะก็จิ้มมั่วๆอย่างเดียวเนี่ยแต่พอเวลาผ่านไปยี่สิบปีเนี่ยปรากฏว่าผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือเท่ากับค่าเฉลี่ยผลตอบแทนของตลาดหุ้นในอเมริการะยะยาวนั่นเองนะ และที่น่าสนใจจริงๆก็คือเด็ก สี่ถึงหก ขวบนะเขาเนี่ยมีการเลือกหุ้นที่ใกล้ตัวเขาทั้งนั้นเลยเช่น เขาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาอาจจะดูการ์ตูนของ Walt Disney ตอนเช้าๆเนี่ยเขาอาจจะกินเอ่อคอนเฟลกยี่ห้อ Kellogg นะหรือกินช็อกโกแลตนะยี่ห้อ Hershey ราดในขนมปังอะไรเงี้ยนะครับเขาเลือกในสิ่งที่มันใกล้ตัวเขามากๆและผลตอบแทนก็ดีอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับบางทีเขาอาจจะกินโค้กด้วยอ่าซึ่งผลตอบแทนของกลุ่มเด็กเนี้ย เฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ เหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะสอนให้เรารู้อะไรนะครับสอนให้เรารู้ว่า ต่อให้เรานะไม่มีความรู้นะเรื่องงบการเงินหรือเรื่องการเงินเลยนะเราก็ยังสามารถลงทุนและได้ผลลัพธ์หรือผลตอบแทนที่ดีมากๆนะในทางตรงกันข้ามกลับกลายเป็นผู้ใหญ่ซะต่างหากที่บางทีเนี่ยเราคิดเยอะเกินไปคิดมากเกินไปว่าต้องรู้จากงบการเงินเป็นอย่างดีเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยซื้อซื้อขายขายบ่อยเกินไปนะทำให้ผลตอบแทนเนี่ยไม่ได้ดีอย่างที่ควรนะครับ และวิธีการเลือกหุ้นนะครับในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วเนี่ยคนหนึ่งคนเนี่ยย่อมมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันมีความสนใจที่แตกต่างกันและหลากหลายนะซึ่งในความหลากหลายนั้นเนี่ยมันสามารถสร้างประสบการณ์ของเราโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้เช่น ตอนเช้านะตื่นมาเนี่ยเราต้องขับรถไปทำงานเราก็อาจจะต้องขึ้นทางด่วน ซึ่งหุ้นทางด่วนก็คือ บี อี เอ็ม นั่นเองนะก็มีทางด่วนกรุงเทพนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าปริมาณรถเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกๆปีเห็นแล้วว่าปริมาณรถที่มันติดอยู่กับเราบนทางด่วนเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆปีเช่นกันนะ หรือถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าไปทำงานใช่ไหมก็มีสองยี่ห้อก็คือ บี ที เอส กับ บี อี เอ็ม หรือ บี เอ็ม นั่นเองนะก็ทำให้เรารู้แล้วว่าในแต่ละปีเนี่ยนะครับรถไฟฟ้าสายใหม่ๆเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนอกจากนั้นเนี่ยคนขึ้นรถไฟฟ้านะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันต่างหากเนี่ยมันก็กลายมาเป็นหุ้นแทบทุกตัวนะนอกจากนั้นนะในวันเสาร์อาทิตย์ในวันหยุดของเราเนี่ยเราอาจจะยังมีการไปดูหนัง ไปกินข้าวที่ห้างนะห้างเนี้ยที่เราไปเนี่ยเป็นห้างที่เราไปประจำเนี่ยนะเขาอาจจะมีคนเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่าเช่นห้างเซ็นทรัลก็มีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะหรือห้างเมกะบางนาอะไรแบบนี้นะครับก็เราจะเห็นว่าว่าโอ้มีคนเยอะขึ้นมากๆเลยแล้วเขาก็สร้างส่วนต่อขยายไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังมีคนมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้ด้วยเช่นกันนะหรือจะเป็น ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะมีการเล่นกีฬาเราจะชอบสายกินอ่าเราชอบของกินเราแสวงหาของกินเราอยู่ในอุตสาหกรรมไหนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าในอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ย มันมีความเคลื่อนไหวยังไงโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้เช่นโอ้เราเห็นว่าร้านนี้คนมากินเยอะขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ทุกๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยต่อคิวทุกครั้งเลยนะไม่เหมือนร้านอื่นอ่าซึ่งก็อาจจะเป็นหุ้นตัวใดตัวหนึ่งในตลาดก็ได้อ่านะครับหรือแม้แต่การสนใจกีฬาเนี่ยสนใจเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะก็ทำให้รู้ได้ว่าเทรนด์ของการวิ่งมาราธอนมินิฮาล์ฟมาราธอนวิ่งมาราธอนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกครั้งหรือเปล่ารายการแข่งขันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะก็ทำให้เรารู้ได้ว่าเทรนด์ของการรักษาสุขภาพของคนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรามีความรู้อยู่แล้วเรามีประสบการณ์ที่จะได้พบเจอทุกๆวันอยู่แล้วนะครับแต่แน่นอนที่สุดนะครับว่าแม้ว่าการเลือกหุ้นนะครับจะไม่ใช่สาระสำคัญเพียงอย่างเดียวนะครับอาจจะมีเรื่องของการประเมินมูลค่ามีเรื่องของการวิเคราะห์การเงินเพิ่มเติมอยู่บ้างนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าการลงทุนนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่การเก็งกำไรในราคาของหุ้น แต่การลงทุนที่แท้จริงเนี่ยคือการที่เราเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนร่วมเข้าไปเป็นหุ้นส่วนของธุรกิจธุรกิจนั้น ยกตัวอย่างว่าบริษัทที่ทำทางด่วนแล้วกัน ถ้าเรามั่นใจว่าในแต่ละปีนี้มีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้นและรถเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ทางด่วนดังนั้นมันแปลว่าธุรกิจทางด่วนเนี่ยอาจจะอยู่กับเราไปอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีหรือสามสิบปีข้างหน้านั่นก็แปลว่าถ้าเราเนี่ยมีโอกาสได้สามารถร่วมทุนหรือลงทุนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจที่ทำทางด่วนได้เนี่ยก็น่าจะเป็นธุรกิจที่ดี ดังนั้นเนี่ยการเลือกธุรกิจที่ดีเนี่ยสามารถเอาชนะข้อจำกัดอย่างอื่นไปได้นะครับเหมือนตัวอย่างแรกที่เราเล่ากันไปว่าเด็กเนี่ยเลือกหุ้นที่เขาอ่ะรู้จักซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับว่าเด็กเนี่ยไม่รู้จักงบการเงินนะไม่เคยเรียนการเงินมาแน่นอนนะแต่ก็ยังสามารถเลือกหุ้นได้ดีกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นนะครับการลงทุนนะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะมี detail บ้างนะซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเรามองข้าม detail ไปบ้างเราก็ยังสามารถลงทุนได้อยู่ดีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากจะขอฝากเพื่อนๆไว้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะสนใจอยากลงทุนในหุ้นนะครับหรืออยากเพิ่มผลตอบแทนการลงทุนของตัวเองนะครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันยากจังเลยนะรู้สึกว่าสับสนไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับก็อยากจะขอแนะนำนะครับว่าเรานะครับเรามีทำเนื้อหาสอนการลงทุนนะครับในช่องทางต่างๆนะครับโดยที่พยายามจะย่อยเรื่องยากๆเนี่ยให้เข้าใจง่ายๆนะครับโดยติดตามเราได้ทางนะครับ Facebook YouTube นะฮะแล้วก็ Blockdit นะครับลงทุนกล้วยๆด้วยนะครับขอบคุณครับ